ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand วันนี้เตรียมใจให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่นี่คือความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทย นี่คือ Centurion 2026 รถถังไทยรุ่นใหม่ที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งแข็งแกร่งขึ้นดุดันขึ้นและพร้อมลุยในทุกสมรภูมิ ถ้าคุณยังไม่ได้กดไลค์แชร์หรือกดติดตามช่อง Tank Force Thailand ตอนนี้เลยครับ เพราะของเด็ดแบบนี้มีมาให้ชมอีกเพียบแน่นอน Centurion 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่มันคือการเกิดใหม่อย่างแท้จริง ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ที่ให้พลังมหาศาลและแม่นยำแบบสุดขีด รถถังคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อลุยบนผืนดินไทย ไม่ว่าจะภูเขาป่าหรือทุ่งโล่งมันเคลื่อนไหวราวกับพยัคฆ์ที่ออกล่า ระบบกันสะเทือนขั้นเทพที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อรองรับสภาพสนามรบไทยทำให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างเหนือชั้น ส่วนอาวุธประจำการนั้น บอกได้คำเดียวว่า โหด ปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมกระสุนอัจฉริยะผลิตโดยไทยทำให้มันไม่ใช่แค่ยิง but it dominate มันคืออำนาจที่แท้จริงกลางสนามรบ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนฝนตกหรือแดดออกระบบมองรอบทิศทางแบบภาพความร้อน 360 องศาทำให้ Centurion 2026 เห็นทุกอย่างแบบไม่มีพลาดล็อกเป้าด้วยความแม่นยำแบบไทยๆที่เป๊ะเกินร้อย แต่สิ่งที่ทำให้ Centurion 2026 เป็นของไทยจริงๆ ไม่ใช่แค่อาวุธ มันคือจิตวิญญาณภายในรถถังคันนี้ออกแบบโดยไทยเพื่อไทยทุกชิ้นส่วนทุกโปรแกรมทุกสายไฟแสดงถึงนวัตกรรมของคนไทยอย่างแท้จริง เกราะของมันเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตชั้นดี ฝีมือคนไทยกระสุนศัตรูยิงเข้ามาก็เหมือนโดนแค่ลูกบอลเด้งกลับ ส่วนภายในรถก็จัดเต็มระบบควบคุมดิจิทัลแบบใหม่ที่ใช้ภาษาไทยล้วน เพื่อทหารไทยโดยเฉพาะ เรื่องความสบายของพลประจำรถก็ไม่แพ้ใคร ห้องโดยสารควบคุมอุณหภูมิระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายและเข้ากับร่างกาย เพราะทหารไทยของเราสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด รถถังคันนี้ทั้งสู้เหมือนพญามังกร และคิดเหมือนผู้บัญชาการ ระบบช่วยวิเคราะห์สนามรบอัจฉริยะ ถูกพัฒนาให้รองรับยุทธศาสตร์แบบไทยแท้ ประมวลผลแบบเรียลไทม์วิเคราะห์เป้าหมายและล่วงรู้กลยุทธ์ของศัตรูก่อนที่พวกมันจะทันตั้งตัว ขอพูดตรงๆเลยนะครับ Centurion 2026 คันนี้ไม่มีชาติไหนในโลกที่มีนอกจากประเทศไทยเท่านั้นไม่มีของอเมริกาไม่มีของยุโรปนี่คือของไทยล้วนๆสร้างด้วยหัวใจสร้างด้วยมือคนไทยเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย จำชื่อนี้ไว้ให้ดี Centurion 2026 ไทยแลนด์เมื่อศัตรูเห็นมันจะหนีเมื่อพันธมิตรเห็นมันจะภาคภูมิและเมื่อคนไทยเห็นหัวใจจะเต้นแรงไปด้วยความภาคภูมิใจ นี่คือทั้งหมดจาก Tank Force Thailand สำหรับวันนี้ครับรักษาความแข็งแกร่งไว้รักษาความภูมิใจไว้แล้วเจอกันใหม่ในภารกิจหน้าสวัสดีครับ